โอ้เห็ดงามๆอีกแล้วทุกคน นี่ นี่ห้อยเมมันนะ ห้อยเมมันกะโลห้อยทุกคนเลย นะเอามังเอามังไป มันยังบ่ไปทางมัน มาแล้วหมูทุกคนมันมาเฟ้นชนมันแหละ เงินนี้นะมีแต่หมูน้อยทั้งหมดทุกคนเลยนะ หมูประมาณซอกปลายนี่นะ น่าน่าจะมันอยู่แล้วนี้นะทุกคนเออหมูนี่ มันหักกะมาทุกคนเลยหมูท่านเย็บทุกคนเลยเหวหลังนึงอยู่หัน หลังนึงอยู่หัน หลังนึงอยู่หันความเกิดคอยว่ามันฉีลุ่มหลังนี้ทุกคนเลยโอ้ พิษน็อตนึงทุกคนเลย หมูนะเฮาอะไรแต่มัน สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับชมสบายดียามเช้าทุกคนมานี่ คอยกะเอามาป้าทุกคนเลยเอามามานี้นะ บ่ได้เอามาหาร้านเนื้อทุกคนเลยเอามาหาเห็ดทุกคนเลยประมาณกันสองคนสองผู้เมทุกคนเลย ตอนนี้กะอยู่เล่าเห็ดแล้วทุกคนเลย โอ้โหตะบนป่าอาอยู่นี่ โอ้น่าเห็ดนะทุกคน โอ้ตะ นี่ โอ้แก่แล้วนี่นะ
เอามาเอาพี่อ่อนนะจิ
ฮะ
เอามาส่งนะ ไปดูได้สิอย่าง
โอ้เต็มกระยังนึงล่ะ โอ้ตาทุกคนเลยเห็ดโอ้อลีนี่นะ อืมนี่ โอ้เต็มกระยังนึงแหละนี่ฮะ
มามา
อืม
มีบอนเซอร์แล้ววันนี้เฮ็ดเฮาเฮ็ดนี่ พวกเพิ่นกีบตรงนี้มันก็เต็มแล้ว พนะพวกเฮาพวก
มีแต่เห็ดทั้งหมดโอ้ตาทุกคนเต็มหอนเลย นี่ตัวนี้นะเป็นเห็ด แก่แล้วตัวนี้นะบ่บ่เป็นบ่เป็นตาวอันนี้นะ เป็นอยู่บ่นี้นะ
บ่
จงเห็ดกระด้าง โอ้ตาทุกคนเลยเห็ดโอ้ตาเฮงอันนี้นะ หากมามือว่านนี่ทุกคนแต่ว่าบ่ได้เปิดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะมันมืดแล้วมาว่านนี่ ปั้นเข้าทุกคนเลย อืม
เนาะนี่เป็นอ่อนจ้ะ
ดู
นี่นี่นี่
ตื่นมาแต่ห้าโมงทุกคนเลย ไปหาแต่ห้าโมงเดี๋ยวนี้ก็จะฮอดหกโมงแล้ว ฮอดด่านนี่จะว่าฮอดเจ็ดโมงไม่จักแหละ โอ้คนแต่ตื่นหาเห็ดเดี๋ยวนี้ทุกคนเลย เพราะว่าปีนึงมันมีเท่าเดียวนะเห็ดนี่อ้อนะ แล้วดูหมดฝนมันก็
ส่งเธอเดินหก
อ้อ ผลละบาทนี้นะ เดือนหกคอยพวกบาทนี้นะ จังอ้อไอเห็ดนี่นะ เดือนสิบเอ็ดแล้วก็เดือนหก
เดือนสิบสอง
แบบ แบบว่าอ้ออยู่อ้อกะแบบว่า โอ้ไก่ป่า ยังเสียงคนที่จุกจอกไป หอนจนจะบินทุกคน โอ้อลีเห็ดนี่ โอ้ย ฝนยาแล้วนะอ้อเห็ดนี่ทุกคนเลย ฝนยาตกแล้วอ้อคู่ปี อ้อตามหอนไหม
นอนขึ้นเอาเนาะ
เอาหาอยู่เล่านี้เมื่อกี้นี่ทุกคน มาที่จะพูดแล้วจะขึ้นด่านก่อนนี่ บรรยากาศมันนี่ก็ คือจะแดดเลยทุกคนเลย กำลังสีแป่นตะเวน ขึ้นด่านต่อทุกคน ไปไปหาเห็ดน้ำกันมานี่ทุกคน พูดละ ลงมาขากลับลงมาจัง ยามเหวทุกคนเลย เหวเฮามาท่านได้ยามเลย เฮามาเมื่อวานนี่ก็มืดเลย สิขึ้นหาเห็ดก็ หนยามฤดูมันก็อ้อเห็ดกันทุกคนไปหาเห็ดมาเว้นกินก็ นังเอาบ้านคือคักบ่ เมื่อยไปเลย <laughs> มันได้ พอดีแกงเลยนี่ พอดีซอยจวดจวดเลย ขึ้นมา โหด่านทียังยังบ่ท่านได้เฮ็ดคนนะ ท่านได้เขาก็ยังนึกซะ เราเริ่มมันออนไลน์เจ้าเอาก้อนเขาเอาตะว่าน มือว่านไปคาบ ปั้นเข้าคนเลย เลยบ่ได้มาหา โอ้ มาหลังมุ่งบ่ได้ เฮ็ดก็มันโมเมนต์สัตว์โอ้นะ แบบโหนโอ้จังโอ้ โอ้โธ่ แก่แล้วทุกคนนะ เฮ็ดบดนี่ ยิกบ่เฮาละ ที่เป็นเฮ็ดกระด้างเลยนี่นะ โอ้โธ่เต็มหมดเลย ว่านมาชื่นนี่พอดีนี่ตัวนี้ก็เดียวนี่ เอามาเลยโอ้ เฮ้ย ยิกบ่เฮานี่ โอ้เต็มหมด นี่แต่เฮ็ดบดทั้งหมดคนเลย แต่มันแก่แล้ว จงไว้เอาเฮ็ดกระด้างเท่านั้นแหละ โอ้ผุดท้องชิวมาละ พอเฮ็ดงามๆอีกแล้วทุกคน ฮอดด่านแล้วบ้านนี้ทุกคน ตะเว้นกำลัง คนดันลง สีล้อคนเทิงๆขึ้นโหด่าน เอามาเพนนะเฮ็ดบ่อ้อทุกคนเลย อ้อน้อยเดียว หมดฝนแล้ว เมฆ คึมคึมมันนี้นะ โอ้แล้วทุกคน นี่
เดี๋ยวผมเนี่ยแต้มเจ้า
โอ้ นะ เบิก นี่ โอ้ยเขามีได้ก็เห็ดตอนนี้ นี่ งามๆเลยนี่เห็ด อืม
มันก็
เออ มานแล้วบาดนี้ทุกคนเลย งามๆเลยเห็ดนะ นี่มันกระแดงมันมันนั่นแหละนี่มันแก่แล้วนี่ มันออกมาพร้อมกันนะ ซุ่มเลย
ที่เลอเอาผาไปป้ายตรงนั้นจะถึงจะมีได้อย่างเจ้ามันเจ้าเลยทุก
โอ้ได้มันได้สีฟ้ามาได้
บัตรได้บอกอันนี้ดิ
นี่มันขัด
มันก็ไปเอาได้
เห็นปะ ตัวนี้พอดีเตะตาตัวนี้ มันอ่อนเลย ดอกไม้อันนี้ก็ กำลังจะบานดอกทุกคนเลย เกิดตามธรรมชาติ ตามด่าน เอาป่าตอนนี้ต่อทุกคนเลย โอ้ลำบากหากินนี่ ใส่ตู้น้ำ เอาเฮ็ดเว้นนี้กะเฮาไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำกินข้าวทุกคนเลย ข้าวยาเลยสิเฮาไปหา เลาะเฮาไปยามแหว ฝนหายแล้วทุกคน โอ้ต้มหงสุกนะ แดงเป้งเป้งอยู่ เอาไปเลือถังเอาบัดนี้ เห็นปะ
งามงามทั้งหมด
อ่าไม่ขีด
เอาไหม มันเฮาไปแกงเชื่อ
เฮ็ด เฮ็ดเอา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 กบหงมันเลยเจิญวันนี้เอา เอา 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 โอ้ได้เฉย หงสุก เหลืองห้อย มาแล้วทุกคนเลยหาเฮ็ดก็ได้บุหลายไปแล้ว เฮ็ดก็ยังหนึ่ง
เต็มก็ยัง
เต็มก็ยัง
ส่งก็ยังมีแต่ให้เด้
ไปนะ เหมือนแล้วทุกคนนะยังข้าวละ ค่อยก็ได้น้อยหนึ่ง เฮ็ดโบ
เฮ็ดก็เอาหมด
ตัวนี้ก็ พื้นท้องเหี่ยวแล้วอันนี้ ยังอ่อนอยู่ ได้เข่งนึงไว้เช้านี่ ก็ได้กระยังนึง ตัวนี้นะ
อันนั้น นั้น
มาฮอดแกงเห็ดหนึ่งข้าวสุกแล้วทุกคนนะแกงเห็ดก็ แกงเห็ดเซลโบก
มาได้ไหม โอเค
แกงเห็ดเสียมาโบบก่อน เห็ดบดเอามาจากหอนใหม่ๆเลย เสียมาโบบกี่ช้างแล้วเนาะ โอ้ยเมื่อย
ฮอนทาดสิ
โอ้นึกนี่มันอ้ำ โบบคนแกงเห็ด โอ้ โบบอยู่ตามกลางไหทุกคน ตามสวนมันนี่ พอดีแกงเชื่อเห็ด แซ่บๆเลย มันกับโซน ดินแตกลูกกระโดบอยู่ทุกคนนะ เคยจะห่อนย่ามก้นมันเลย ดินแตกกระดูกกระดูบแล้วพอคนเลย ใส่ตู้น้ำ หมอฟดแล้วบาน หล่นให้มันเท่าเนื้อก็ โอ้แกงเห็ดบดเซอร์ มาโบบทุกคนได้หมดเดี๋ยวนี้อาหารบ้านนอกนี่ นี่ โบบกับโบบปิดไม่ไม่เห็ดกับเห็ดปิดมาไม่ไม่เลยนี่ นี่ อืม หัวชิเคอร์ แล้วก็มาโบบผักอีตู้ บะได้ เมดย่างมาเด้อมันนี่ กินแกงเห็ดบดน้ำกันอยู่เทียงไห้ทุกคนเลย กินข้าวย่านี่กับพุละเอาป้าก่อน เอาไปหาเลาะหายามเบิ้งแฮวก่อนทุกคนเลย เพราะว่าบ่ได้มาหายหึงละเกี่ยวข้าวสองหลังนี่ เรียบร้อยแบบนี้มาแบบนี้
เลิกกระโปรง
มาดิจี้ มา
ปะซะซะ
อย่าง
น่ะยังมาโทษดีกว่า
มาทุกคนข้าวเช้ากันมา สิบเอ็ดโมงทีนี้เนี่ยกินข้าวเช้านี่ แกงเห็ดโอ้เป็นอย่างยืดเลยนี่ แกงเห็ดเดือนสิบเอ็ดทุกคนเลยเชื่อโบบพร้อม โอ้ต่อ อืม ครับครับ ตัวนี้มะเขือ เขือกับปิดไหมไหมนะ เขินอ่อนเลย มันมีแนวกลับก่อน แซ่บลิ้นจนได้เทสสองเธอทุกคนเลย พอดีหมดเลย สองคนกินกับ กินลายเลยทุกคนนะ แซ่บกินครั้งแรกเลย ปีนี้นะ โอ้ นี่เป็นยางยืดนี่ทุกคนนี่ เออต้นนี้บ้าง คือสิเย็นแล้วบาดนี้บ้างเอาชะใจบ้างสักคำบ่
โลโลโล
อืม ยังไม่ได้กินข้าวไหม้ทุกคนเลย ยังกินข้าวเก่าอยู่ คนหอนเลยข้าวข้าวกันเลย อืม อืม สำยำโหกันหน้าควายทุกคนเลย กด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 รถนี่ น้องโบบพร้อมบัน เอาอีบันทุกคน อืม อืม มันเย็นและสนุกสูดเลยบันนี้ทุกคนเลย อืม
หาเลิกน้องน้อยป่ะ
อืม มาตะพูน อืม อืม เครื่องปูของฝั่งเขาเดี๋ยวมีหมดเลย มาตะพูก็มี อืม
สุมเจ้าอยู่มือทางนั้นก็ได้สบาย
ใจมาผมจะไปทั้งเลย
ไปด่านขึ้นป้ายก็
ขึ้นป้า
สบายดีทุกคน
อันนั้นเพื่อได้
ฮะ
อันนั้นเพื่อได้
ตอบว่าสินบ่ม่อน
โอ้สี่คนพบ สามคนสี่คนสามคน
สี่คน
สี่มีใจเป็นเอาปืนนั่น
อืม
ลมไปปะ
กับพันบุญจากเพิ่นเอาออกมาวะ
ความเกิดคอยว่ามันฉีลุ่มหลากนี้ทุกคนเลยโอ้ หลุดก็คือนึงนะ จนแลนหมูนะ คอยว่าขึ้นมันถือหลังนี้จะ เหมือนนี้นะมีแต่หมูน้อยทั้งหมดทุกคนเลยนะ หมูประมาณเสาะปลายนี่นะ เรานี่เชิงอยู่เหวนะ เชิงอยู่เหวนะแต่มันบ่ทันเย็บทุกคนเลย หลุนนี่ชุดหน้าทุกคนเลยจักสองสามมื้อจะไม่ยามไม่ นี่ห้อยหมูนะ มันเลาะห้อยนะทุกคน นี่ น่าน่าจะมันอยู่เดี๋ยวนี้นะทุกคนเออหมูนี่ มันหักกมาทุกคนเลย มาหอนเหวแล้วทุกคนเลย เหวตัวนี้ห้ามบริยามนะสุดแล้วนี่ มากครับบ่เห็นหนห้อยหมูเลย ที่จะบ่ถือตัวทุกคนเลย บ่เห็นห้อยหมูผ่านเข้ามา นี่ มันมันมานั่นมาทางนี้ มันบ่ไปเสียงเหว มันไปนั่นนี่ ไปโดดกินแนวนั้น ลุ้นน้ำกันบ่เฮิงทุกคนเลย จักน้อยจักน้อยว่าคันมันมาแน่นี้ ไปเลาะบังเหวก่อนทุกคนเลยโอ้ อยู่กลางโซนมันคือเก่า เธอหมูมาเว้นโซน ไปเลาะบัง เฮาบ่มีอาวุธนะเฮาไป เลาะยันมันหลันมันเพิ่นไปกลางไม้ทุกคนเลย เพราะว่าคนโซงนี้มัน ห่างเฮามาแล้วทุกคนเลย หมูเริ่มเฮามาแล้วทุกคนเลย แต่มันดุดเคอๆเหวนะแต่มันบ่ทื่อทุกคน โอ้คอยว่าคือมันทื่อเหวได้เมื่อกี้นี้นะเห็นห้อยมันแลนนะ คอยคิดว่ามันเรียบร้อยแล้วใช่หรอ เหวร้านสองหลัง ร้านล้าทุกคนเลยร้านบ่ทื่อ กลางเวทคือเก่า โอ้ตัวเห็ดบดเดี๋ยวนี้นะ โหนจะจะบิน เฮ้ยเบิ่งก็มันแก้แล้วบ่เลยเหรอ โอ้ตัวเสียรูปอยู่นะ โอ้หลันแน่หลังนี้ หลันล้านะทุกคน หลันละล้าสิหลันบ่ บ่มีเพิ่นมาเย็บเลย พิษน็อตนึงทุกคนเลย หมูนะเฮาอะไรแต่มัน บ่เจ็บเหวเฮาป๊า มันจะว่าเฮามาหลายโตแล้วทุกคนเลย ห้ามมาสองฟ้าเลยแต่แล้วมันจะฮ้อนเหวเฮาแล้วมันมันบ่ไปมันบ่มันบ่ไปเคอทุกคนเลยจักมันหูจักเหวจักมันแนวเลย มันบ่ไปปรับว่างคือเว้าแล้วทุกคนเลย ฮะหลุนอีเถอะหน้าทุกคนเลย ถือว่ามันมาแล้วหมูนะมันได้ขึ้นมั่นแล้วบัดนี้นะเพราะว่ามันล่าละ คนเงียบแล้วนะเด้อดงอันนี้นะทุกคนเลย นี่หลังนี้นะ หลังนี้บ่มีวิแววทุกคน หลังนึงอยู่เทิง แต่ว่าหมูเฮามาพานแล้วทุกคนเลยห้วยแลนแล้ว ลุ้นกันทุกคนยังด่างนึงยังด่างนึง แต่ว่าหมูนะแล้แล้วหมูนะ นี่นี่นี่มันมาหาดกินอย่างนี้นะ ยังด่างนึงอยู่คุณ นี่หมูนะเข้ามาแล้วนี่ ห้อยเลนแล้วห้อยเลนแล้ว น่าจะมีปัญหาแล้วทุกคนเลย ไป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 เบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกัน นี่ ดูเต็ดเท่จะโดนนี่นะนี่นี่ โอ้โหตกนี่ ลุกแล้วทุกคนลุกแล้ว โอ้ย ขนึงขนึงครับผู้ค้าได้กว่า อยู่มุงนั้นแหละ เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้ว หมูนะเข้ามาแล้วถึงมุงนี้นะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไป หมูเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนเลย แต่มันดุดเคอเคอเหวนะแต่มันบุทื่อทุกคน โอ้คอยว่าคือมันทื่อเหวได้เมื่อกี้นี่นะเห็นห้อยมันแลนนะ คอยคิดว่ามันเรียบร้อยแล้วใช่หรอ นี่ มันมันมานั่นมาทางนี้ มันบ่ไปเชิงเหว มันไปนั่นนี่ ไปโดดกินแนวนั้น ลุ้นน้ำกันบุเหิงทุกคนเลย จักน้อยจักน้อยว่าคันมันมาแน่นี้ นี่ห้อยหมูนะ มันเลาะห้อยนะทุกคน นี่ น่าน่าจะมันอยู่เดี๋ยวนี้นะทุกคนเออหมูนี่ มันหักขามาทุกคนเลย เงินนี้นะมีแต่หมูน้อยทั้งหมดทุกคนเลยเนี่ย หมูประมาณเสาะปลายนี่นะ เรานี่เชิงอยู่เหวนะ เชิงอยู่เหวนะแต่มันบ่ทันเย็บทุกคนเลย หลุนนี่ชุดน้าทุกคนเลยจักสองสามมื้อจะมายามไหม หากินเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้นะ หมูแม่ลูกอ่อนทุกคนเลยทั้งลูกทั้งแม่เลยนี่ ห้อยมันนะ ห้อยน้อยห้อยใหญ่นะ ดูไว้ อารมณ์เพื่อได้กว่า มันบ่ทันเย็บทุกคนเลยเหวหลังนึงอยู่หัน หลังนึงอยู่หัน หลังนึงอยู่หัน หลังนึงอยู่ข้างนี้ เหวชี้ด่างอยู่นี่นะ หันยังบ่ทันโผมันทุกคนเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหมู ความเกิดคอยว่ามันฉีลุ่มหลากนี้ทุกคนเลยโอ้ย หลุดก็คือนึงนะ จนแลนหมูนะ คอยว่าขึ้นมันทื่อหลังนี้ใช่หรอ มีแต่หลางหลันทุกคนเลยนี่หลางนี่ก็หลัน แต่มันหลันเองมันนะมันโมเมนต์ได้หลันทื่อเหนือใช่ เห็นบุญบุญชาสายเลยคนไอ้เลนแล้วหมู เหี่ยวเหี่ยวมันยังด่างเดียวนะ มันสีผ้าเฉิงมมาเฉิงเลยทุกคนเลย นี่นี่มันโดดดำโดดนะ คือได้คือเหี่ยวนะ อารมณ์ดีกว่า อารมณ์ดีกว่า โอ้ยลุ้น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 น้ำกันลุ้นน้ำกัน โอ้ย คันเฮียยังตัวงงกับเขาเลยทุกคนเลย นี่หลังนี้นะ หลังนี้บ่มีวิแววทุกคน หลังนึงอยู่เทิง แต่ว่าหมูเฮามาพานแล้วทุกคนเลยห้อยแลนแล้ว นี่ มาฮอดแล้วก็ เมไปปิดเมื่อคือ ยังบ่ทันแล้วค่อยตัดหาตัดปี ปีโก้ทุกคนเลย ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับช่องมันตะต้นจนจบ ทุกคน คลิปนี้ไปก่อนทุกคน พยายามเหี้ยหมูกับพาดทุกคนเลย มันบ่เย็บทุกคนเลยป้อหมูเข้ามาลายเลยเดี๋ยวช่วงนี้นะ